ภายในบ้านหลังใหญ่ ยังมีคุณนายนั่งพัก ฉันมีความสุข กันเสียนัก อีกผัวก็รักกันไม่ได้ ฉันนั่งเท้าแขน แอนเตร สมเป็นหม่อมแม่ เมียนาย ฉันเองค่ะคุณหญิงจุลกาทุกวันนี้มีสามีแล้วเป็นถึงคุณพระนะคะ บอกตามตรงเลยค่ะขี้หึงผัวมากที่สุดไม่ว่าจะสัตว์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ภายในบ้านจะไม่ให้มีตัวเมียแม้กระทั่งปลาก็เหมือนกันค่ะไม่ให้เลี้ยงตัวเมียให้มีแต่ตัวผู้ ว่าแล้วช้อย
เจ้าขา
นี่สามีของฉันเนี่ยนะไม่อยู่ดูสิไปทำงานตั้งหลายวันแล้วไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่ฉันเองอะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดไม่มีใครบีบนวดให้เลยช้อย โอ๊ย
คุณหญิงเจ้าค่ะ
ฮะ
ไอ้เรื่องบีบนวดอ่ะชอยไม่เป็นหรอกเจ้าค่ะ
อ้าวแล้วไหนบอกเคยเป็นหมอนวดมาก่อนไง
โอ้ยอันนั้นมันลงอ่างอย่างเดียวค่ะไม่ต้องนวด
ปะโท อย่างอื่นอย่างเดียว
อย่างอื่นนี่
ไม่เป็นไร
แต่คุณหญิงเจ้าคะ คนที่นวดเก่งๆน่ะก็มีอยู่คนเดียวเจ้าค่ะ
ใครเหรอ
ไอ้แหยมไงเจ้าค่ะ
อ๋อใช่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 บ้านของฉันยังมีไอ้แหยมอีกคนหนึ่งที่เป็นคนใช้ภายในบ้านหลังนี้ดีเลยนางช้อยลองไปตามไอ้แหยมมาสิ
โอ้ยคุณนายเจ้าขา
ฮะ
นี่ดิฉันน่ะไม่ใช่ว่าแกล้งว่ามันหรอกนะเจ้าค่ะไอ้แหยมเนี่ยมันชอบอู้เจ้าค่ะ
ชอบโอ้
วันๆมันไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกเจ้าค่ะวันๆหลบงานหลบแต่งาน
เดี๋ยวนางช้อยแกพูดเกินไปหรือเปล่าจริงๆมันอาจจะทำงานหน้าที่ของมันเสร็จแล้วหรือเปล่าอุ้ยอย่ามัวพูดมากลองไปตามมาก่อนสิเผื่อจะมา
เจ้าค่ะไอ้แหยมไอ้แหยม
อีหยังก็
เดี๋ยว แต่งตัวแบบนี้จะไปไหน
อ๋อจะไปดูหนังฟังเพลงไปยิงนกตกปลาไปเรียนแต่งหน้าไปแล้วนะ
เดี๋ยวบ้าโฆษณานะเราเนี่ย
โอ้กับคุณนายครับวันๆน่ะไม่ได้ทำอะไรเลย ดูแต่ทีละวีทีละวี
แหมทีละวี
เหงา เหงา
นี่
สบายไปว่างั้นสิ
ไอ้แหยม
ครับ
กูอยากจะรู้จริงๆเลย
ทำไม
วันๆมึงทำอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหนี่อย่าให้พูดเลยครับทำทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้าอะไรไปดูได้เลยครับมันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละครับ
แล้วมึงจะพูดทำไมเนี่ย
เพราะผมระดับผู้จัดการครับ
อ๋อ
คุณหญิงเขาเรียกใช้มึงเนี่ย
อ๋อเรียกใช้จะให้ผมทำอะไรเหรอครับ
ใช่ นี่นะตั้งแต่สามีของฉันนะคุณพระไม่อยู่ไม่มีใครทำหน้าที่นี้เลยไอ้แหยมช่วยทำหน้าที่นี้แทนสามีฉันหน่อยได้มะ
อ๋อจะให้ผมทำหน้าที่สามีคุณนาย
ใช่แล้ว
ได้เลยครับผมพร้อมเสมอสำหรับหน้าที่สามีคุณนายเพราะฉะนั้นแล้วคุณนายครับ
หืมว่าไง
ก็ จะเอาท่าไหนดีครับ
เอาท่าไหนก็ได้ที่มันรู้สึกว่าพอทำแล้วมันสุดซ่า
สู้ซ่าใช่ไหมครับอย่างนั้นก็อย่ารอช้าเอาเลยครับ
เฮ้ยอะไรเอาอะไร
ไม่ใช่เอาไปนอนบนเตียงนี่เลยครับจะได้นวดไงครับผมรู้ว่าสิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันนี่คุณชายจะต้องมานวดให้คุณหญิงใช่ไหมครับ
อ๋อได้ ใช่แล้วแหมดีมากรู้ทันรู้ทันรู้จริง
<laughs> รู้สิครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่เดี๋ยวก่อนการนวดของผมผมมีสองคอร์สครับ
สองคอร์สมันเป็นยังไงบ้างอะ
คือว่าผมไปเรียนจบมาจากเอลซัลวาดอร์ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
อ่าฮะ
อะไรวะเอลซัลวาดอร์
ประเทศสหรัฐอเมริกาไงเขามีเรียกว่ารัฐรัฐเอลซัลวาดอร์
แหม
ไม่รู้จักหรือไงแม่
พอจบสูง
พรุ่งนี้ผมต้องไปสอบที่ประเทศอินเดียอีกครับ
อ๋อ
ครับผมคอร์สแรกของผมก็คือ นวดอย่างเดียวครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อือหือ
แต่ถ้าหน้าไปยี่สิบบาทครับ
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ย จริงเหรอ
ครับ
เดี๋ยวนวดให้คุณหญิงเสร็จแล้วหน้าไปกูนะแค่ยี่สิบ
นะ แหมถ้าแกจะให้ฉันนาบแกแล้วก็ฉันไปยืนนู่นบนทางรถไฟให้รถไฟมันเฉียวเล่นซะมันกว่าอีก
แหมทำอย่างนั้นรูปร่างมึงอะชิบหายเหมือนกระสอบบิ๊กแบ็ค
โอ้ว่าบิ๊กแบ็คทันสมัยซะด้วย
อ่ะพอได้แล้วเอาเป็นว่าฉันขออย่างแรกนวดอย่างเดียวละกันอย่างสองไม่ชอบ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ประเคิมเดี๋ยวมันจะตามเองครับเชิญคุณนายนอนครับคุณนายนอนครับ
อ่ะ นวด ว้าย
อุ้ยขอโทษครับ
มึงระวังหน่อยสิ
คือวงผมกว้างครับ
ดีๆสิ
<coughs> คุณนายครับ
อ่ะฮะ
คุณผู้ชายก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้าน
อือฮึ
แม่คุณนายนี่หุ่นดีจริงๆอย่างคุณนายนี่น่าไปถ่ายนูดนะเนี่ย
จริงเหรอ ถ่ายนูด
ครับ
เป็นยังไงถ้าเกิดฉันถ่ายแล้วมันจะเหมาะกับฉันไหม
เหมาะสิครับ
สวยเลย
ถ่ายนูดไม่คุณนายไม่รู้แล้วครับถ่ายยังไงอ่ะ
ถ่ายยังไงอะ
ก็แก้ผ้าหมดเลยไงครับ
เฮ้ย งั้นไม่เป็นไร
คุณนายรู้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะนวดให้นะครับ
ฮะ อ่ะฮะ
<coughs> คุณนายครับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูลมก่อนนะครับเปิด
อ่ะอ่ะ
เอ๊ะ
มึงเปิดซะขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณนายครับ
มันมันจะกว้างไปไหม
คุณนายใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรนะครับเนี่ย
ตอนนี้เหรอดีออ
ดีเอาเหรอครับผมว่าไม่ใช่นะครับ
อ่ะฮะ yes sir ทำไมอะ
กลิ่นมันเค็มๆเหมือนน้ำปลาทิพรสเลยครับ
เฮ้ยอะไร
ไม่ใช่คุณนายแล้ว
ใครอะ
กู
เหรอถึงว่าเดี๋ยวผมนวดเลยนะครับ
อ่าฮะโอ้ยโอ้ยตรงนั้นเลยตรงโอ้ยตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยแหม
นวด
นี่หน่อยสินี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออตรงนี้หน่อยอีกหน่อยเนี่ยเออเออใช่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 แหมใช้ได้นะเนี่ย
นี่นี่ลงมาตรงนี้หน่อย
ถ้ารู้โอ้ยถ้ารู้นวดดีแบบนี้นะให้นวดตั้งนานแล้วนะเนี่ยแหม
โอ้ ติดพุง
โอ้โอ้กำลังดีโอ้ย
ตรงนี้นวดเอ้า
โอ้ บอกดีๆหน่ อยสิ แม่ โอเค แบบนั้นแหละใช้ได้ว้าย
โอ้โห
อะไร
คุณนายครับ ไม่ได้แล้วครับคุณนายครับ
อะ
ตอนนี้เส้นคุณนายหย่อนหรือยังครับ
เออเส้นฉันหย่อนแล้วนะพูดถึงอะ
เริ่มหย่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เริ่มหย่อนแล้ว
แต่เส้นผมเริ่มชักตึงซะแล้วสิครับ
เส้นอะไร
คือก็เส้นมือนี่เลยครับ
อ๋อแล้วเมื่อยว่างั้นสิ
อืม
ครับผมเดี๋ยวเปิดประตูลมให้ครับคุณนายครับ
อ๋อ เออโอเคโอเคโอเค
เอ๊ะเห็นตีนคุณนายหรือเปล่า
ไอ้ยักษ์
ครับ
นี่มึงทำอะไรเนี่ย
เศร้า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 
น้อย น้อยหลวง นี่ต่อหน้าต่อตากูเลยนะมึงทำอะไร
คือเอ้าก็ผมทำหน้าที่ สามีแทนคุณชายกันแล้วไม่ดีหรือไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวพัดเชีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาที่เอาที่ไม่สวนให้มันรู้ไป
เดี๋ยวถ้ามึงทำทะลึ่งน้ำขึ้นมา
อย่านะอย่านะ
นี่อย่าให้กูรู้นะว่ามึงมีรับลมคมในอะไรถ้ากูรู้ว่ามึงคิดไม่ซื่อแล้วก็กูจะตัดหูออกสองข้างเลย
แต่โอ้โห ถ้าตัดหู
เออ
กูนี่ยิ่งกว่าปลาไหลอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามึงคุณหญิงนี่คุณหญิงทำอะไรมานั่งก่อนมานั่งก่อนมานั่งก่อนโถทูลหัว
อะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณพี่คิดมากไปหรือเปล่าไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรใจอย่าไม่มีอะไรจริงๆแค่ใช้มาบีบนวดแทนคุณพี่ตอนที่คุณพี่ไม่อยู่เท่านั้นเองนะคะ
อ๋อ โถ ก็แสดงว่าคิดมากไป
คิดมากครับ
ค่ะคุณพี่คิดมากไป
ด้วยฟาร์มหึง
คิดลึกคิดลึก
หึง
ฟาร์มหึง
โอ้โห
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคุณหญิง
ค่ะ
มีเรื่องสำคัญอยากจะมาปรึกษา
เรื่องสำคัญ
เออคือว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาน่าสงสารมากพอดีคุณพระเนี่ยไปลาดตระเวนไปเจอเข้าก็เลยพาเข้ามาในบ้านเราเพื่อให้คุณหญิงนะพิจารณาว่ารับเอาไว้เป็นคนใช้เนี่ยได้หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะคะถ้าบอกว่าครอบครัวหนึ่งแล้วก็ดิฉันเองอะคิดอยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรจ๊ะ
มีผู้หญิงมาหรือเปล่า
โอ้ย
โถคุณหญิงไอ้เรื่องผู้หญิงนะคุณคุณหญิงวางใจได้เลยที่พามานะสวยกว่าคุณหญิงได้เยอะ
อะไรนะ
ที่พามาเนี่ยสวยสู้คุณหญิงไม่ได้เลยมันเปิดเลอะเทอะ
คุณผู้ชายครับขอบอกไปเลยครับบ้านหลังนี้นะครับแม้แต่สัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่แมว
อ๋อ เหรอคะ
ห้ามมีตัวเมีย
ใช่แล้ว
แต่ผมสงสัยสิครับ
สงสัยอะไร
สงสัยอะไร
อีช้อยเนี่ย
ทำไม
ทำไม
มันตัวผู้หรือตัวเมีย
มึงอยากจะดูไหมล่ะ
เนี่ยไอ้แย้ม
อย่าเลยกูว่ามึงต้อง
เดี๋ยวถ้ามึงเนี่ย
ยิ่งกว่ากูแน่
ลามปามไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
ขอโทษครับคุณผู้ชาย
ให้รู้มั่งว่าใครเป็นใคร
อ่ะอันนี้เป็นใครล่ะครับ
เขาเป็น
อ๋อวิญญาณสัมภเวสี
เดี๋ยวถ้ามึง
เม
ทะลึ่งเออคุณหญิง
ปาก
เออ
ค่ะ
ดีจริงๆนะมึงเนี่ย
ยังไงเดี๋ยวให้คุณหญิงน่ะได้เห็นหน้าเห็นตาจะได้พิจารณาได้
ก็ดีเหมือนกันค่ะงั้นให้หญิงเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองแล้วกันนะคะ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
คุณหญิงเจ้าคะ
เออ
แต่เป็นผู้หญิงคุณหญิงจะรับไว้เลยนะเจ้าคะ
แน่นอนยังไงยังไงฉันก็ไม่ยอมรับไปหรอกลองเป็นผู้หญิงสวยๆที่หน้าตาดีกว่าฉันนะไม่ได้ทางได้เข้าบ้านของฉันหรอก ไหนอยู่ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ
เออ นี่จ้าคุณหญิง
เนินไหว้จ้ะ
เขาชื่อเนิน
โอ้ยโอ้ยคุณนายเป็นอะไรอะไรกัดล่ะครับ
ไอ้แหยม
อะไรกัดล่ะครับคุณนาย
ต่อมตอแหลก็ทำงาน
เหรอนึกว่าแมลงสาบวิ่ง
ใจเย็นๆคุณหญิงใจเย็นๆจ้า
เนินไหว้จ้ะนี่เลยเจ้าคะ
สวัสดีจ้า
เออนี่แหละจ้ะ
คุณหญิงจุลกาที่ล่ำลือว่าสวยเหลือเกิน
ถูกต้องแล้วยังไงฝากเนื้อฝากตัวกับคุณหญิงคุณหญิงจะได้เมตตาสงสาร
ค่ะ จ้าจ้า
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
คุณหญิงสวยจ้า
โอ๊ย ปากหวานอุ๊ยตายแล้ว อย่างนี้สิค่อยพออยู่ด้วยกันได้หน่อยเดี๋ยวก่อนนะสองคนนี้ชื่ออะไรกันล่ะจ๊ะ
ฉันมีชื่อว่าเนินจ้ะ
อ๋อชื่อเนินแหมพูดจาเพราะทั้งคู่แล้วคนนี้ละชื่ออะไร
ชื่อจำนำจ้า
อ๋อจำนำเหรอจำนำเองก็พูดถูกใจ แบบนี้ค่อยคุยกันได้ค่อยอยู่ด้วยกันได้หน่อย
ค่ะ
ทำไมเหรอ กำพร้าเหรอ
ค่ะ
โอ้ตายแล้วน่าสงสารจังเลยเอาเป็นว่าฉันตัดสินใจเลยแล้วกันพวกเธอพูดถูกใจฉันฉันให้อยู่ในบ้านหลังนี้ในฐานะคนใช้
เนินขอบใจมากจ้ะ
เป็นไงสวยไหมคุณนายผม
สวยค่ะ
สวยมากเลยจ้ะ
สวยสิครับยิ่งตอนเป็นสาวๆนะโอ้โหหัวกระไดนี่ไม่เคยแห้ง
โอ้
ผู้ชายเดินทั้งวันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ใครมากระทุยใครมากระทุย
ไอ้แย้มมือนี่ลามปามใหญ่นะ
ไม่ใช่ผมพูดอะล้อเล่งนะขอยืมพี่อ่างมาหน่อย
เนิน
เอาอย่างนี้ละกัน
ต้องขอบ
เอาเป็นว่า ฉันเองอะอนุญาตให้สองคนน่ะอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้
เนินขอบใจคุณนายมากเจ้าค่ะรับรองว่าท่านทั้งสองคนจะไม่ทำให้คุณนายเดือดร้อนใจนะเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้มีอะไร ให้นางชื่นน่ะเป็นคนสอนเป็นคนบอกแต่ก่อนอื่นฟังฉันไว้นะ
เจ้าค่ะ
สิ่งในบ้านหลังนี้จะทำอะไรยังไงฉันไม่ว่าขอเรื่องเดียวสามีของฉันฉันห่วงที่สุด
ผมไม่ดูแลกันนะ
เออเออถ้ายังไงเดี๋ยวเนิ่นไปเออไปไปดูห้องให้เขา
งั้นเนิ่นลานะเจ้าค่ะ
จัดที่หลับที่นอนให้เขาอยู่แบบสบายๆ
เจ้าค่ะ
เออไปไปไปเป็นหูเป็นตาแทนฉันที
เจ้าค่ะ
เออเออไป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 
นั่นจ้ะ
เดี๋ยว อีขี้ข้า
อ้าวแล้วมึงอ่ะ
กูคนใช้
ดีกูหน่อยเดียว
นี่ พวกหล่อน ฉันจะบอกอะไรให้ อยู่ในบ้านหลังนี้อยู่ได้ แต่ คนใช้ผู้ชายพวกแกห้ามยุ่งเป็นเด็ดขาด ถ้าพวกแกยุ่งเมื่อไหร่แล้วก็เห็นดีกับฉันแน่อีคนใช้
เดี๋ยวแล้วมึงอ่ะ
กูขี้ข้า
เอ้ากูดูดีเลย
นี่กูเนี่ย
อุ้ยมันจะกัดนะมันจะ
เออรีบไปนะ
นี่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
กัดนะ
เออ
อย่าเล่นลิ้นให้มันมากนักจะไปไหนก็ไป
ฉันไปดูที่หลับที่นอนให้พวกมันก่อนนะเจ้าค่ะ
ไปจัดการไปจัดการ เออแหยมเอ้ย
อ่ะ ครับคุณผู้ชาย
เอาสุรามาดื่มหน่อยดีกว่า <laughs> วันนี้บรรยากาศมันสดใสไปหมด
โอ้โหวันนี้ผมรู้ใจท่าน ครับเตรียมไม่หมดแล้ววันนี้ไม่ใช่สุราธรรมดา
เออ อ้าว
เป็นสาเกมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ
อุบะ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  รู้ใจจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าอ่ามัสคุบ
อะไรนะ
มัสคุบ
อีกทีสิอะไร
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
เออเอา
อืมเดี๋ยวลินให้
วันนี้ไม่ต้องนวดเองไม่ต้องนวดข้า
ครับ ครับ
เดี๋ยวดื่มสุราเป็นเพื่อนข้า เพราะวันนี้นะมีความสุขเออเออเออขอบใจขอบใจอ้าวเอ็งลินแล้ว ดื่มพร้อมกันเลย เออ
คารวะอาฟง <laughs> ดูหนังมากไปหน่อย
เอาดื่ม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 เออ
ครับขอบคุณครับ
ดื่มให้หมดดื่มให้หมดเลยดื่มให้หมดเออ โอ้โห
เอาอีกเอาอีกครับเอาอีกครับเป็นไงครับ
รสชาติมันสุดยอด
จุ่มก่อไหม อีกอีก
ดื่มไปโอ้โหมันขึ้นสมองเลยไอ้แหยมเอ้ย
อีกสักจอกหนึ่งครับ อีกสักจอกหนึ่งครับเอาอีกสักครับเอาอีกครับ
อ่ะอ่ะ อ่ะเออ โอ้โหไม่ได้ดื่มมานานแล้วไอ้แหยมเอ้ย
เป็นไงครับ
ไม่นึกเลยว่ารสชาติสุราเนี่ยมันจะ เผ็ดร้อน
โอ้โห
ได้ใจขนาดนี้
มันแรงจริงๆคุณผู้ชายครับ
สุราเป็นสิ่งไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีหนูๆน้อง
ยังไงเราอย่าไปดื่มให้มันมาก
อย่าอย่าครับ
เออนอกจากว่าบางครั้งบางคราว
บางครั้งบางคราวครับคือ
เออแหยมเอ้ยโอ้เป็นยังไงวะเนี่ย
ผมผม
อาการมันเริ่ม
มึนแล้วผมชักจะเมาแล้วครับคุณผู้ชาย
เฮ้ยยังไม่เมายังไม่เมาเอาเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเออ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 เอาเอาเอาอีกหน่อยเอานี่ข้าลินให้เลยข้าลินให้เลยเออ
เอาอีกเอาอีกหน่อยแล้ว เอาเอาอีกที อ๋อโอ้เล่นโอ้โหขอบคุณมากครับ
เออเออเอาดื่มให้หมดดื่มให้หมดดื่มให้หมด เออเออเออ เออเออเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง โอ้โหทำอะไรน่ารักจริงๆเลยเองเนี่ย
โอ้โห พอกินไม่ทำไมถึงหน้าเย่อย่างนี้ล่ะครับ
เอาอีกแก้วหนึ่ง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 เออเป็นเพื่อนกันดื่มเป็นเพื่อนกันดื่มเป็นเพื่อนกัน
เอาอีกเหรอครับ เอ๊ะคุณผู้ชายนี่ชักดินบ่อย
วันนี้ข้าอารมณ์ดี รู้สึกว่า อะไรมันก็สดใสไปหมดวันนี้
คุณแม่ค่ะเหรอ
โอ้โห แสดงว่าเข้าที่แล้วสิท่า
คุณผู้ชายครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงอีกแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่ง
พอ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 แล้วครับ
ทำไมล่ะ
ถ้าอีกแก้วแล้วก็สงสัยจะต้องไปนอนคุยกับสุนัขแล้วครับ
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ เอ็งไม่ไหวจริงๆเหรอ
สงสัยจะไม่ไหวครับ
อีกสักแก้วเถอะนะ
อ๋ออีกแก้วก็ได้ครับ
เอออีกแก้วนึงอีกแก้ว
อีกแก้วนึง
เออเออ เออเอออ้าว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 โอ้โหไอ้แหยมเอ้ยไอ้แหยม ไอ้แหยม เรียบร้อย เจ้าแหยมน่ะมันเมาหลับไปซะแล้ว ไม่ได้การ จะต้องรีบไปหาดวงใจของเราเพื่อบอกความในใจให้เธอได้รู้
ดูซิพี่จำนำ สงสัยจะเดินทางมาเหนื่อย
เนิน
คุณพระ
เนินจ๋า ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเนิน ไม่ต้องตกใจโอ้โอ้โอ้
เออคุณพระ
เออคือวันนี้วันนี้คุณพระเนี่ยดีใจ ก็เลยดื่มสุราหนักไปหน่อย
คุณพระ
<laughs> เอออย่าอย่าอย่าถืออย่าถือสาคุณพระเลยเออแล้ว
คุณพระเมามากเลยนะเจ้าค่ะ เนินไม่ถือสาแล้วเจ้าค่ะ
แล้วนี่ เนิ่นทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย
เนินนอนไม่หลับหรอกเจ้าค่ะ
แล้วแล้วแล้วจำนำล่ะ
พี่จำลำน่ะหลับไปตั้งนานแล้วเจ้าค่ะ
<laughs> เออเนิ่นจ๋า
อะไรเจ้าค่ะ
คือว่าเออคุณพระเนี่ยมีความในใจอยากจะบอกเนิ่น
เออ ความความในใจแล้วเจ้าค่ะเอาไว้เอาไว้บอกพรุ่งนี้ดีกว่าไหมเจ้าค่ะ
คือว่า อืมไม่ได้ไม่ได้
นี่มันดึกแล้ว
ถ้าหากว่ามันล่วงเลยไปถึงพรุ่งนี้แล้วก็สงสัยคุณพระน่ะจะลืมซะหมด คือว่าเนิ่นน่ะเป็นคนสวย
เออ ค่ะ
เมื่อยามที่เห็นครั้งแรก หัวใจของคุณพระก็รักเนิ่นจนหมดหัวใจต้องการให้เนิ่น มาเป็นเมียของคุณพระ
คุณพระ คุณพระพูดอะไรออกมาคุณพระรู้ตัวหรือเปล่า
ทำไมล่ะ ทำไม
ตอนนี้คุณพระเมานะเจ้าคะ
อืมไม่เมานะจะเมาได้ยังไงที่เมานะเมาเพราะรักเนิ่นต่างหาก
นั่นทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
ทำไม
คุณนายมันมีบุญคุณท่วมหัวเนินนั่นทำไม่ได้หรอกเจ้าค่ะคุณพระกลับไปเถอะนะเจ้าค่ะ
แล้วคุณพระไม่มีบุญคุณเหรอ
เออ
คุณพระก็มีบุญคุณกับเนิ่น
เอาไว้
และรักเนิ่นจนหมดหัวใจ
แต่
รักจากใจจริงไม่ใช่ลมปลายลิ้น
เอาเอาไว้ให้เนิ่นตอบแทนอย่างอื่นดีกว่าไหมเจ้าคะ
ไม่ได้
คุณพระ
วันนี้เนิ่นต้องมาเป็นเมียพี่
ปล่อยเถอะเจ้าค่ะ
ไม่ปล่อย
ฉันบอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อย
ฉันบอกให้ปล่อยฉันบอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อย เนิ่น เนิ่น เนิ่นจ๋า เหมือนสอนรัก ปักลึก ในความรู้สึก สดใส เนิ่นจ๊ะเนิ่นจ๋าปรารถนานางนาย รักจริง จากใจ เจือจุล แล้วพาเนิ่นหายเข้าห้อง เพื่อหวังครอบครอง แม่คุณ
ฉันเปรียบเหมือนฟ้า ตาเปล่า ที่ไว้มาเจอ บจร มีแต่ ปัญหา พาห้อยหอน สุดที่จะทน เหลือที่ ไม่เหลือ แล้ว เลยละ หมด แล้วพรหม จารี ทำไมต้องเป็นแบบนี้ คุณพระ ทำไมต้องทำกับน้ำแบบนี้ด้วย
เนิ่น เนิ่นจ๋า คุณพระขอโทษ แม่คุณเอ๋ย ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ทันยั้งคิด แต่คุณพระ รักเจ้าจริงจากใจ ไม่ใช่ลมปลายลิ้น เนิ่นเอ๋ย คุณพระให้สัญญา จะไม่ทำให้เจ้าต้องลำบาก คุณพระจะปกป้อง และจะถนอมเจ้าเรื่อยไป แต่ว่า เนิ่นก็คงจะรู้ ว่าคุณพระมีหน้าที่ ต้องเป็นผู้นำ คุณหญิง คุณพระก็ไม่อาจที่จะทิ้งนางนางได้ ขอให้เนิ่นเข้าใจพี่
นางเข้าใจคุณพระตลอด สิ่งใดที่นางตอบแทนคุณพระได้ นางก็จะทำเจ้าค่ะ
เนิ่นจ๋า ชั่วฟ้าดินสลาย ก็ไม่ใครที่จะรักเจ้า ถ้าเจ้า ทำได้ดังวาจา คุณพระให้สัญญา จะรักเจ้า จนฝ่าวันตาย
จริงนะเจ้าค่ะ
จ้า
นางเป็นของคุณพระแล้ว นางจะซื่อสัตย์ต่อคุณพระเพียงผู้เดียว
เออแต่ว่าเนิ่นจ๋า
มีอะไรหรือเจ้าค่ะ
วันข้างหน้า ถ้าหากว่า เนิ่น เกิดท้อง เนิ่นต้องสัญญานะ
สัญญาอะไรเจ้าค่ะ
ว่าเนิ่นจะไม่บอกใคร ไม่บอกให้ใครได้รับรู้ ว่าเนิ่น ท้องกับคุณพระ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ความวุ่นวายก็คงจะมาเยือน เราก็คงต้องลำบาก ดีไม่ดี คุณหญิง อาจจะทำร้ายเนิ่นได้
นั่นให้สัญญาเจ้าค่ะ น่าจะไม่พูดเรื่องนี้กับใครเป็นอันขาด คุณพระวางใจได้นะเจ้าค่ะ น่าจะไม่พูดเป็นอันขาดเจ้าค่ะ
โถแม่คุณ ดวงใจของคุณพระ
คุณพระสบายใจได้นะเจ้าค่ะ น่าจะไม่พูดกับใครที่ไหนเป็นอันขาด
เออเนิ่นจ๋า ไม่ใช่ว่าคุณพระ จะมากเรื่อง เพียงวาจาที่เจ้ากล่าว คุณพระก็ยังไม่มั่นใจ อยากให้เนิ่นสาบาน สาบานแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเบื้องบน ว่าเจ้า จะรักษาคำมั่น จะไม่เผลอ เอ่ยบอกให้กับใครได้รับรู้ ความลับของเราเจ้าจะทำได้หรือไม่
สาบานหรือเจ้าคะ ถ้าเป็นความสบายใจของคุณพระ เนิ่นก็จะสาบานเจ้าค่ะ
ดีจ้า
ต้องให้เนิ่นพูดว่ายังไงบ้างเลยเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนิ่นพนมมือขึ้น
ได้เจ้าค่ะ
แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทพเทวา
เทพเทวา
ข้าพเจ้าเนิ่น
ข้าพเจ้าเนิ่น
จะขอเก็บความลับ
จะขอเก็บความลับ
จะไม่บอกให้ใครได้ล่วงรู้
จะไม่บอกให้ใครได้ล่วงรู้
ถ้าแม้นว่าเนิ่นผิดคำสาบาน
ถ้าแม้นว่าเนิ่นผิดคำสาบาน
ขอให้ลูกในท้อง เกิดมา เป็นใบ้
ขอ ขอให้ลูกในท้อง เกิดมา เป็นใบ้เจ้าค่ะ โอ๊ย คุณพระ
ไม่ต้องกลัว
เนิ่นกลัวเจ้าค่ะ
ไม่ต้องกลัวเนิ่น เออคงจะเป็น ฤดูกาลของเขา <laughs> ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ไม่ต้องกลัวนะ เนิ่นจ๋า
เจ้าค่ะ
คุณพระดีใจมากลุกขึ้นนะจ้า ด้วยความรักที่มี สัญญาที่ให้ ประโยชน์อะไร ในคำสัญญา พี่เผยว่าจาว่าจารักมา ต่อกันเรื่อยไป คำสัญญาจะแน่แค่ไหน หากว่าในหัวใจ สองเราไม่จริงต่อกัน
ประโยชน์อะไร ในคำสาบาน พี่หลงสมสารเข้ามากลันกลับให้ลงโทษทัน ความรักเร นั้นจะสุขสันต์ หากว่าใจ เรานั้น มันคงต่อกัน เรื่อยไป
หลายคู่เป็นตัวอย่าง ความรักอับปาง ทั้งที่สาบานกันไว้
อยู่กัน ยังไม่ทันเท่าไร ต้องมาแยกทางร่างไกล ทำให้ชีวิตตรอมตรอม
ก็พี่มีใจ มั่นคงรักเธอ เฝ้าหวังปรนเปรอรักเธอจนชั่ว ตราบวันสิ้น ลม
ความรักเรานั้นจะสุขสม ไม่ต้องยกมือพนม สาบา
สาบาน
น ให้เสีย
ให้เสีย เวลา